สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีกับแนวทาง เขาเรียกว่าแนวทางคลิปแรกของวันจันทร์นะครับที่ สิบสี่ นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผม สำหรับแนวทางในวันที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์เนาะก็ถือว่าสายรูดเนี่ยมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะส่วนสายเจาะมารอบบ่ายนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามในแนวทางวันศุกร์ด้วยนะครับ ใน รอบเช้าผมให้หนึ่งกับสองนะครับพี่ๆผลที่ออก สอง แปด สอง เก้า สาม ใครรูดที่สองเข้าไปที่แปดสองนะครับมาสายรูดเนาะ ส่วนหลักสามเนี่ยเน้นสอง สาม หนึ่ง สามแต่เข้ามาเก้า สามเนาะมาเลขสูงนะครับ ในรอบบ่ายนะครับให้สามกับแปดผลที่ออกนะครับห้า เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์กับเก้า หนึ่งใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดศูนย์ตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามในสายรูดด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันจันทร์ที่ สิบสี่ นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ แนวทางในรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกกับเลขเก้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สามตัวหกเก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกหนึ่งนะครับสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วน ในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขห้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สามตัวให้ไปที่เจ็ดห้าหนึ่งนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะแนวทางของวันจันทร์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในเช้าหรือบ่ายก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับแล้วก็เอามาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้ลงแนวทางเร็วหน่อยก็คือลงดึกเนาะนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดตื่นเช้ามาเนาะถ้าได้รับชมก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ